ส่งผลดีนะ ในด้านการเงิน การทองด้วยไพ่พระพิฆเนศแล้วก็ไพ่พระแม่ลักษมี ภาพรวมนั้นเนี่ยจะมีเรื่องได้รับผลประโยชน์จากคนรักหรือว่าเพศตรงข้ามได้ด้วยนะครับโดยส่วนตัวเป็นไพ่ Empress พระแม่ลักษมีก็เชื่อว่าสิ่งต่างๆในเดือนนี้จะเป็น สวัสดีครับผมหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์นะครับคลิปนี้จะมาทำนายดวงคนที่เกิดวันพุธกลางวันในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 เมษายน 2567 ครับในเดือนนี้คนที่เกิดวันพุธกลางวันได้ไพ่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับพระแม่ลักษมีนะครับเห็นเป็นเงาๆแสงมันตกนะครับ5ดาบนะครับเด็กถ้วยพระพิฆเนศ The Moon พระจันทร์เศร้านะครับ The World พระศิวะนาฏราชอันนี้ก็ดีแล้วก็ไพ่ราชินีดาบและไพ่ราชินีเหรียญไพ่ดีทั้งนั้นเลยนะครับไพ่พระแม่ลักษมีไพ่ The World นะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าเดือนนี้คนวันพุธกลางวันจะได้สิ่งดีๆจากคนที่รักบริวารครอบครัวดวงเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับส่งผลที่ดีในเรื่องของการเงินการทองด้วยนะครับไพ่พระพิฆเนศนะครับแล้วก็ไพ่พระแม่ลักษมีนะครับภาพรวมนั้นในเดือนนี้จะเน้นไปที่เรื่องของผลประโยชน์จากครอบครัวจากคนรักจากหุ้นส่วนนะครับหรือว่าจากเพศตรงข้ามได้ด้วยนะโดยส่วนตัวเป็นไพ่พระแม่ลักษมีอิมเพสก็เชื่อว่าสิ่งต่างๆในเดือนนี้จะเป็นไปตามที่คนวันพุธกลางวันคาดการคาดคะเนไว้หลายๆอย่างเป็นไปอย่างที่คิดอย่างที่ตั้งใจหลายๆสิ่งรอบตัวดีขึ้นได้อย่างชัดเจนงานที่หนักหนาสาหัสมาจะผ่อนคลายลงพบกับความสำเร็จนะครับถามว่ามีอุปสรรคบ้างไหมนะครับจากไพ่5ดาบแล้วก็ไพ่เดอะมูนนะครับคือถ้าเรื่องงานเนี่ยก็จะเจออุปสรรคบ้างจะเจอเป็นในลักษณะของ คนครับ คนเก่งเก่งในที่นี้ไม่ได้ทำงานเก่งแต่เป็นคนที่โยนงานเก่ง เก่งแบบเก่งไม่จริงเก่งน้ำลายเก่งโยนเก่ง มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำเรียกว่าเป็นอุปสรรคทางคนแบบนี้นะครับบุคคลแบบนี้ นะครับแต่พอถึงที่เด็ดที่ขาดจริงๆเนี่ยคนพวกนี้ ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่เป็นโยนมาที่เราซึ่งคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับก็จะสามารถพลิกแพลงได้ด้วยประสบการณ์สามารถเอาชนะปัญหาได้หมดนะครับเรียกว่าเหนื่อยก่อนสบายทีหลังนะครับนะ แกล้งมาแกล้งกลับนะครับร้ายมาร้ายกลับไม่โกงคนวันพุธยึดคอนเซปต์นี้ได้เลยในเดือนนี้นะครับแต่ ถ้าคุณจะไปปะทะกับเขาตรงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าในโดยพื้นฐานนิสัยพื้นฐานดวงเนี่ยจะไม่ใช่ นิสัยของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนคนวันพุธกลางคืนจะไม่ ปะทะตรงๆเขาจะเป็นขงเบ้งเขาจะมีกลยุทธ์เขาจะมีสมองในการ ปะทะหรือว่าการปรับเปลี่ยนพลิกแพลงมากกว่านะครับตำแหน่งที่เป็นจุดอ่อนก็คือไพ่ราชินีดาบเจ้านายหรือว่าหัวหน้างานที่เป็นผู้หญิงนะครับก็อาจจะสร้างงานนะครับสร้างความเหนื่อยใจให้กับการทำงานได้นะครับเรียกว่าบางครั้งเขาเนี่ยคำสั่งเขามีอำนาจก็จริงนะครับเขาเป็นคนเด็ดขาดก็จริงแต่เป็นคนเด็ดขาดที่ไม่แน่นอนคำสั่งเด็ดขาดแต่ไม่แน่นอนนะครับเปลี่ยนใจง่ายเปลี่ยนใจบ่อยแต่เด็ดขาด เอาแต่ใจตัวเองว่างั้นเถอะนะครับซึ่งการรับมือกับคนแบบนี้เนี่ยก็ง่ายๆครับบางครั้งคุณก็แกล้งไม่รู้แกล้งทำให้เป็นไปบ้างนะครับนะทั้งๆที่เราบางทีเรารู้เราทำได้หมดแหละแต่เราต้องแบบทำตัวแบบ ช่างมันปล่อยมัน นะครับอย่าทำตัวเป็นแบบเก่งจนเป็นชาล้นถ้วยช่างมันบ้าง นะครับว่าไปแล้ว3ใบล่างเนี่ยเป็นไพ่ดาบ หรือว่าเป็นไพ่ที่ไม่ดี5ดาบราชินีดาบเดอะมูนนะครับต้องบอกว่าช่วงต้นเดือนคนวันพุธกลางวันจะมีเรื่องเดือดร้อนเพราะคนในลักษณะของคนที่เห็นแก่ตัวเนี่ยเข้ามาก่อนนะครับแล้วถึงจะได้รับโชคลาภที่ดีจากคนที่มันดีๆจริงๆอ่ะในภายหลัง ซึ่งถ้าเราไปดูตามตำราโบราณนะครับตำรามหาทักษาพยากรณ์นะครับจุดที่เป็นจุดกาลกินีของคนที่เกิดวันพุธก็คือดาวอังคารเรื่องของมิตรสหายนะครับก็จะเป็นคนที่อาภัพเรื่องมิตรสหายเรื่องเพื่อนอยู่แล้ว มิตรสหายนะไม่ใช่ญาติเรื่องเพื่อน นะครับ คือคนพวกนี้มักจะนำพาความเดือดร้อนมาให้อยู่ตลอดตลอดนะครับและเป็นคนที่ทำบุญกับเพื่อนเนี่ยไม่ขึ้นทำบุญกับมิตรสหายไม่ขึ้นนะครับหวังดีพูดดีนะครับแต่คนอื่นก็มักจะมองว่าเรามีจุดประสงค์อื่นแอบแฝงนะครับทั้งที่เราเป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้นแท้ๆนะครับ แต่ข้อดีของคนพุธกลางวันก็คือเป็นคนที่คิดไวทำไวนะครับและเป็นคนที่ได้เข้าสังคมใหม่ๆเสมอนะครับ นะก็จะเจอเพื่อนใหม่ได้หลากหลายฉะนั้นถ้าทางแก้ก็ไม่ควร จะไปคบ หรือว่าไปเจอคนหรือว่าให้ความสนิทสนม กับคนที่มันคิดอะไรแค่เรื่องของตัวเองอะแค่คิดระยะใกล้อะคนวันพุธกลางวันอะต้องหาเพื่อนที่คิดไกล คิดมากหน่อยหาเพื่อนที่คิดมากหน่อยนะครับ หากไปคบเพื่อนแบบเจอกันในวงสังคมเอาสนุกอย่างเดียวอย่างเงี้ย เขาจะมองว่า เรามีแต่ต้องเขาจะมาหาผลประโยชน์เอาแต่กับเรา หรือคนวันพุธกลางวันเนี่ยผมแนะนำว่าให้คบกับคนที่สูงกว่าเราไปเลย จะได้ตัดปัญหาตรงนี้ไป นะครับ ทีนี้ไพ่ดีนะครับพระพิฆเนศพระแม่ลักษมี The World ราชินีเหรียญ เรียกว่าบุคคลที่ทำให้เราทุกข์ในช่วงต้นเดือน กับ คนที่จะทำให้เรามีความสุขในช่วงกลางๆเดือนถึงปลายเดือนมันก็อาจจะเป็นคนคนเดียวกันก็ได้นะครับไพ่ราชินีเหมือนกัน ครับอันนี้โอกาสน้อยคือ แต่เป็นผู้หญิงหรือว่ามีจริตเป็นผู้หญิง นะครับอ่ะเรื่องดีเดือนนี้คนพุธกลางวันเนี่ย มีโอกาสจะได้ปลดหนี้สินเบาบาง มีข่าวสารดีๆในเรื่องของหนี้สินเรื่องของการเงินการทองเข้ามา การเงินก็หาได้มากหรือว่ามีโอกาสเข้ามามากนะครับ แต่การได้เงินมาในรอบนี้คุณอาจจะไม่เก็บคุณอาจจะเอาไปลงทุน ซื้อสิ่งของอื่นๆเช่นไปซื้อรถ ซื้ออุปกรณ์ไอที อุปกรณ์ทำงานนะครับเรียกว่าซื้อของไม่เสียเปล่า นะครับมีโอกาสสร้างความสำเร็จจากการงานการดัดแปลงไอเดียเก่าๆมาพลิกแปลงได้ บางคนบอกอะไรคือไอเดียเก่าเช่นสมมุติว่าเอาแบบ คุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดนะ เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยเอาถังหูลู่มาขายไอ้ผลไม้ที่มันเคลือบน้ำตาล นะครับคุณอาจจะลองพลิกแพลงนอกจากจะเคลือบน้ำตาลแล้วคุณอาจจะเคลือบพริกเกลือเข้าไปด้วยอะไรแบบนี้เผื่อจะขายดีถูกปากคนไทยมากขึ้นเนี่ยดัดแปลงของเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับคนวันพุธเดือนนี้จะทำได้ดีนะครับ และมีไพ่พระแม่ลักษมีไพ่ The World อีกคนต่างถิ่นต่างแดนคนที่ไม่เจอกันมานานก็จะนำโชคลาภเอาผลประโยชน์มาให้ มีโอกาสจะได้ผลประโยชน์เป็นกอบเป็นกำลาภผลจากการติดต่อธุรกิจต่างประเทศการก่อตั้งธุรกิจอะไรในเดือนนี้ การร่วมหุ้นอะไรกับใครนะครับ มาตกลงกันไว้5แต่มีคนแห่งกระตัวหายไป2เหลือ3คนก็จะประสบความสำเร็จ นะครับ บุคคลในครอบครัวก็ให้การสนับสนุนเป็นอันดีนะครับนะไพ่3ใบนี้ดี และมีการเดินทางเกี่ยวข้องด้วย ใครที่เล็งเรื่องของการโยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ไปอยู่ในที่ที่เจริญที่ที่สงบที่ที่การเมืองมันนิ่งไม่ต้องมีนายก2คนน่ะ ก็จะประสบความสำเร็จตามใจหวังตามที่คาดหวัง นะครับหรือว่าจะไปเรียนต่อไปทำงานต่างประเทศในเดือนนี้ก็มีโอกาสสำเร็จ นะครับถ้าดูจากเซนส์ของไพ่ทั้งหมดแล้วนะครับไพ่เดอะมูน ไพ่ ห้าดาบราชินีดาบ ทำนายทายทักไว้ก่อนว่าในเดือนนี้คนวันพุธกลางวันเนี่ยมีโอกาสที่จะไปเกี่ยวข้องกับวัดเก่า วัดโบราณ สถานที่เก่าสถานที่โบราณนะครับไปแล้วอาจเกิดอาการที่เรียกว่าเดจาวู รู้สึกเหมือนเคยมา รู้สึกเหมือนเคยสัมผัสรู้สึกว่า มีอะไรบางอย่างที่นั่นเรียกว่ามีความเกี่ยวพันกันในอดีต พอเป็นอย่างนี้นะครับจึงแนะนำให้คนวันพุธกลางวันนะครับ หากได้ไปเยือนยังสถานที่ที่ผมทำนายในที่ที่ผมบอกให้บริจาคทรัพย์ช่วยทำนุบำรุงรักษาที่นั่นไป นะครับหรือในเดือนนี้แนะนำให้คนที่เกิดวันพุธกลางวัน ทำบุญเกี่ยวกับของเก่าวัดเก่าสถานที่เก่าโรงพยาบาลเก่าโรงพยาบาลที่มีอายุ100 กว่าปีนะครับผู้สูงอายุที่เป็นผู้หญิงวัดที่มีอายุ100 กว่าปีนะครับอะไรพวกนี้ ผู้หญิงที่สูงอายุมูลนิธิเกี่ยวกับผู้หญิงที่สูงอายุก็ได้ นะครับเพื่อเสริมดวงชะตาให้ตัวเองนะครับ หากไม่ชอบเรื่องของการเสียทรัพย์ชอบเรื่องของการปฏิบัติธรรมมากกว่า ให้สวดบท รัตนสูตรป้องกันหัวหน้าเจ้านายคนใหญ่กว่ามารังแกมาเกเรใส่หรือว่าป้องกันพวกคนพาลทั้งหลายแหล่ นะครับเอาละครับนี่คือดวงทั้งหมดของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ฟังดวงแบบละเอียดละเอียดกันแบบนี้ทายให้หมดเลยไม่มีกักจากหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์ทุกเดือนนะครับในเดือนนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับและสามารถเปย์หมอมิ้นได้ตามท้ายคลิปเลยครับฝากเปย์นะเปย์ให้หน่อยนะครับลูกสาวกำลังโต
คุณผู้ชมที่เห็นว่าคลิปที่ผมทำขึ้นมานั้นมีคุณค่าเป็นประโยชน์กับคุณช่วยกด Subscribe กดติดตามหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากให้กำลังใจด้วยการกดแชร์กดคอมเมนต์แนะนำอะไรก็ได้ครับทุกคำแนะนำผมจะนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้นครับและใครที่อยากจะสนับสนุนผมสามารถเปย์ให้ผมได้ตามช่องทางของระบบเลยครับหรือส่งให้ผมได้ตรงๆตามพร้อมเพย์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขนาดนี้เพื่อให้ผมมีกำลังใจและกำลังทรัพย์ในการฝึกฝนวิชาความรู้ให้เพิ่มขึ้นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับให้ค่าครูกันได้ตามพร้อมเพย์ที่ขึ้นอยู่เลยนะครับใครเปย์มาขอให้ประสบแต่สิ่งดีๆคนดีๆดวงดีๆนะครับผมขอบคุณครับ